สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่สิมาไทยย่างอึ่งสู่เบิ่งมื้อนี้ก่อนเฮาสิได้เฮาก็ไปล้างให้มันสะอาดแล้วแล้วเฮาก็มาใส่ซ้ำใส่ซ้ำแล้วแล้วเฮาก็มาใส่หม้อใส่หยังก็ได้แล้วเฮาก็เอาเกลือลงหน่อยๆบ่ให้ใส่หลาย ย่างวิธีย่างอึ่งเขาบ่ให้ใส่หลายห่างคนก็บ่ใส่ ถ้ายายรัตเอาใส่หน่อยๆเพราะให้มันถือกินสิอ้อยมอย แล้วเฮาก็เอาไม้มาเสียบเสียบ วิธีเสียบเฮาก็เอาขาไปทางเดียวกันเอาหัวไปทางเดียวกันเสียบ เสียบแล้วเฮาก็เอามาย่างย่างแล้วเฮาก็มันพริกดูๆมันต้องค่อยว่าใหม่ก่อนสุก พริกจังซี่มันก็พลิกง่ายเฮาเสียบใหม่มันก็พลิกง่าย พลิกไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิสุกสุกแล้วเฮาก็เอาไปตากแดดอีกเทื่อนึง ตากแดดแล้วเฮาก็เอาไปตากกินโดนห่างคนเพิ่นได้หลายเพิ่นก็ย่างหลายมื้อนี้ยายรัตได้หน่อยก็ย่างหน่อย ย่างตากกินย่าง สุกแล้วสุกแล้ววิธีย่างอึ่งมันสุกแล้วเฮาย่างสุกพอพอเฮาย่างสุกดีๆแล้วเฮาก็เอาไม้ตากแดด ตากแดดให้มัน แห้งๆมันยังค่อยหอมคันบ่ตากแดดมันบ่หอมแล้วก็เก็บไว้บ่ได้โดนมันสิอับ การอั่นย่างอึ่งก็จบเพียงส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นยายรัตก็สิเอา แนวใหม่มาให้เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ